เลิกกินเยอะเลิกกินจุกจิกได้ เพราะตัวนี้เลย SMcocoa ตัวนี้เลย คือตัวปุ้ยเองต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าตัวปุ้ยเป็นคนที่กินเยอะ กินจุกจิก ชอบกินของหวาน มันเลยทำให้เรามีน้ำหนักเกิน เออ น้ำหนักเกินเกณฑ์นะ กลายเป็นหมูที่แข็งแรง <laughs> นะ พอปุ้ยมาเจอตัวเนี้ย คือแบบเราฟินเราอินกับเขามาก เพราะอะไร เพราะว่าเฮ้ยนอกจากเขาจะแบบช่วยเราคุมในเรื่องของอาหารอะมันทำให้เรามีนิสัยที่กินน้อยลง เออ แล้วก็ไม่กินจุกจิก เพราะมันไม่หิวไง เขามีในเขาช่วยในเรื่องของ burn ไขมันมันเก่าแล้วก็บล็อก burn ไขมันใหม่ด้วยนะ อ่ะ กินแล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยคือเผาผลาญดีมาก ปุ้ยอินมากๆ คือรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยที่แบบกินผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่หิวบ่อย เออ แล้วมันก็คุมอาหารได้ดีมากๆ โดยที่เราเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงด้วยนะ เพราะอะไร เพราะเขามีสารสกัดพรีเมียมมากมายที่รวมอยู่ในซองเนี้ย มันไม่ใช่แค่ว่าคุมหิวอย่างเดียว มันช่วยเรื่องแบบพวกผิวพรรณโน่นนี่นั่นด้วย ปุ้ยเลยแบบอินมากๆนะ อ่ะ และวันนี้ก็มีข่าวดีด้วย เฮ้ย เราไม่ต้องแบบเสียเงินซื้อ ถ้าใครอยากลองนะ อ่ะ สามารถสมัครเข้าใช้ฟรี แพลตฟอร์ม The Lead Online สมัครฟรีนะ เข้าไปกดรับสินค้าทดลองฟรีมูลค่า สองร้อย บาท จ่ายแค่ค่าจัดส่งให้บริษัท สี่สิบ บาท บริษัทจะส่งสินค้ามาให้เราถึงหน้าบ้านเลย รอกินรอลองได้เลยว่าไอ้ที่ปุ้ยพูดมาเนี่ยมันจริงไหม ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ ควรลองไม่ควรพลาด เออ ใครที่สนใจทักมาหาปุ้ยได้เลยที่ P A R A W E E สองห้าสามสองหนึ่งสาม ไลน์ นะ ไอ ดี ไลน์ ทักมาเลย แล้วแอดไลน์มาก็อย่าลืมทักทายไว้ เดี๋ยวปุ้ยไปตอบกลับให้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ